ครับ ตอนนี้เรา กำลัง ขับ Swift จี แอล เอ็กซ์ นะฮะ ขึ้นบนดอยอินทนนท์ ตัวนี้ยังไม่พ้น run-in นะฮะ แปดร้อย กว่าโลนะฮะ ใช้เกียร์ D ปกติ ขึ้นได้ชิวๆนะครับ แอร์เปิด ยี่สิบสี่ ตลอด ทางไม่มีปิด นะครับ เป็นระยะทาง อีกสองกิโลเมตรสุดท้ายจะถึงยอดพระธาตุนะฮะ เป็นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชันที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ รถเรานั่งมากันสี่คนนะฮะ เกียร์auto ก็ไว้ใจได้ ตัดส่งกำลังได้ดีนะครับ ดูดูรอบนะฮะ รอบขึ้นช่วย ให้แรงบิด เพิ่มขึ้นมานิดนึงได้ นะฮะจะถึงพระธาตุอยู่แล้วครับ ช่วงนี้คือช่วงที่ชันที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายไปตรงถึงตรงลานหอนะฮะ ตรงลานจอดรถกิ่วแม่ปานนะครับ นะดูรอบเครื่อง ดูรอบเครื่อง โอเค รอบขึ้นเขามันก็ประมาณนี้ก็โอเคนะฮะ เหมือนเราใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองอะ โอเค ลานฮออยู่ขวามือนะครับ ซ้ายมือเป็นกิ่วแม่ปาน ก็ที่ชันสุดๆก็มีแค่เนี้ยครับ จากตรงนี้จนถึงยอดเรดาร์ก็ไม่เท่าไหร่แล้วฮะ ไม่ชันแล้วครับ แค่นี้ก่อนนะครับ